สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ ครับพี่น้อง ครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินครับ บรรยากาศทุ่งนาครับผมพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับพี่น้อง โอ้ย ทุ่งนาเขียวอร่ามงามตาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหาดักหนูคือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ครับ นี่เหยื่อครับ เหยื่อสูตรเด็ดครับผม ขี้ตะไคร้ครับผม ขี้ตะไคร้ โอเคครับผม คันนาก็เป็นสีฮกๆ แน่ครับผมพี่น้อง ฮอยหนูเต็มเลยครับพี่น้อง มันกัดเข้าเขาเจ้ามุ่นอุ้ยปุ้ยครับพี่น้อง นี่อีกหลังหนึ่งครับ เอามาใส่ห้าหลังครับพี่น้อง นี่ครับ อีกหลังหนึ่งนะครับ ขี้ตะไคร้เหมือนกันครับ ไปครับ สองหลังนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่ได้ถ่ายทำตอนใส่เนาะครับเนาะ ใส่เสร็จค่อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ โอ้ย ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เขียวอร่ามงามตาพี่น้องเอ้ย พุ้น ตะเว็นก็กำลังสิตกดิน กำลังเปรี้ยวปากพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ยามแลงต้องมาถอนล่ะครับพี่น้อง ครับผม บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนเพิ่นพักสูบน้ำใส่นาเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นปล่อยมาน้ำคลองหน่อยๆ นี่ครับ น้ำเพิ่นปล่อยมา แล้วก็สูบใส่นานี่ครับ เมื่อคืนนี่ <laughs> น้ำท่วมกับวงเดือนนะครับ นี่ครับ ฮอยเพิ่นสูบใส่เมื่อคืนนี่ ตึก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 อยู่ อันนี้ก็เสียงสูบน้ำนะครับนี่ เสียงดังๆ นี่ครับ เสียงเขาเจ้าสูบน้ำครับผม ตึบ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 อยู่ คืนนี่พรานต่ายว่าอยู่หม่องนี้ แล่นพุ่มไปบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ มัน โอ้ย นี่ฮอยมันนั่งเลยนี่ นี่พี่น้อง ฮอยมันนั่งเลย กัดหญ้า ยังมีฮอดเกิบ เพื่อบ่มีเกิบใส่มาเอานะครับพี่น้อง คู่ดีๆ ทั้งนั้นนะครับนี่ นี่ครับ โอ้ ทางเปลี่ยนไปเลยมั้งครับนี่ ทางเปลี่ยนเลยพุ้นนะ โอ้ย กะบ่พลาดแล้วครับ ทางเปลี่ยนบัดนี้ ใส่ไว้นี่หลังหนึ่งครับพี่น้อง ใต้ขอนไม้นี่ครับ นะครับ ใต้ขอนไม้นี่ครับ หลังหนึ่งครับ หลังที่สามครับของเฮาครับ นี่ครับ ใส่โฟมหมายไว้ครับ กะมาลุ้นนำกันครับพุ้น ทางมัน โอ้ย ทางมันพี่น้อง แล่นพุ้นพี่ แล่นไปเล่นพี่ เบิ่ง ผมจะให้เบิ่งทางครับผม พุ้น แปนไปหมดเลย เพราะมันแล่นใหม่ๆ เมื่อคืนนี่ครับนี่พุ้น อุ้ย สุดยอดเลยครับ อันนี้ไม้เก่าเมื่อคืนนี่ครับ <coughs> แปนไม่นี่เดินทางครับพี่น้อง บ่นี่บ่ได้ใส่บ่ หึ ยังใส่ไว้อยู่แม่นบ่นี่ หนีบไว้นี่ ใส่ล่ะ โอ้ บ่แม่น คนละหม่องบ่วะ คนละหม่องเนาะพี่น้อง หึ ก็สิถืกไว้ถืกว่ามันก็แสดงว่าแล่นแต่หัวค่ำนะครับ ตะเว็นบ่ทันตกดิน หลังหนึ่ง หลังสาม หลังสี่อาจสิอยู่ต่อหน้านี่นะครับ แถวนี้แหละครับ อ้าว คือบ่เห็นวะ โอ้ พุ้นอยู่พุ้นครับ ทางหน้าพุ้น ทางหน้าเฮาครับพี่น้อง <coughs> จำหม่องผิดครับพี่น้อง สาม สี่ เอ้า เออ แม่นอยู่ดอก จำหม่องผิดพี่น้อง นี่บ่ได้หมายไว้ครับ สองหลังแรก ใส่แรกๆ บ่ได้หมายไว้ สามหลังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย ว่ามันนั่งครับ เปลี่ยนไปลิ้นครับพี่น้อง พุ้นทางมัน ทางเปลี่ยนไปลิ้นเลย เบิ่งชมบรรยากาศไปนะครับ พุ้นภูเขาครับ เห็นไกลๆ พุ้นครับ ภูเขาไอ้วัดเขาคีรีครับ คีรีสุวรรณอิหยังนี่นะครับ อยู่ฉะเชิงเทราครับพี่น้อง หลังหนึ่งอยู่นี่ เอ้า พี่น้อง ใส่สองหลังใกล้กันบ่ บ่ได้มาร์กไว้ซ้ำเด้นี่ สองหลังนี่ สามหลังแล้วเนาะพี่น้อง หลังที่สี่อยู่แถวใดเนาะ หลังที่สี่อยู่ไสเนาะนี่เนาะ ที่ห้าอยู่ไสเนาะ โอ้ นี่หลังที่สี่ครับพี่น้อง นี่เป็นแปลนเลยนี่ ฮูมันครับพี่น้อง ครับ ฉีดตะไคร้คือกันนะครับ ฉีดตะไคร้ครับ ฉีดไต้ หลังที่สี่ ห่วย อีกหลังหนึ่งไปไสล่ะ หลังที่ห้าอยู่ไส ทางหน้านี่บ่ หึ บ่ได้เอาโฟมมา เดี๋ยวเอาโฟมมาหมายไว้นำพี่น้อง กลับไปเอาโฟมก่อน ได้ล่ะ เอาโฟมตัวนี้ โฟมตัวนี้นะครับเนาะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้า สามหลังเนาะ อยู่นั่น ใส่ไปนั่นสอง สองวะนี่ หนึ่ง สอง สองหลังอยู่นั่น เอ้า ผมว่าผมใส่อยู่กลางนี่เด้ มันหม่องหนึ่งไหม คือบ่หนีเลย หลังหนึ่งเสียไปไส อ้าว พี่น้องเอ้ย บัดนี้ใส่เมื่อกี้แล้วลืมหม่องแล้วบัดนี้ <coughs> แม่นบ่พี่น้อง ลืมหม่องเป็นไปบ่ได้เด้ นั่น สุดแล้ว คือบ่หนีเลย ใช่ล่ะ เออ บ่หนีอีหลีพี่น้อง โอ้ย นี่ หลังที่ห้าพี่น้องเอ้ย นี่ ว่าละตัว สิลืมหม่องอีหลีว่ะ ครับพี่น้อง นี่ หมายไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ หลังแรกเฮา โอ้ย เปลี่ยนไปดิน เนี่ย ว่ามันนั่งเล่น เปลี่ยนไปดินเนี่ย กัดเข่าเขาเจ้ามุ่นอุ้ยปุ้ยนะพี่น้อง เขาเจ้าก็มาสูบน้ำใส่บาดนี้ แล่นเทิงกันแท้ๆ บาดนี้ น้ำ มีน้ำนะ พู้นล่ะครับพี่น้อง โอ้ย มึง เละเทะเลอะเทอะอีหลี พู้นล่ะครับพี่น้อง ซูมให้เบิ่ง พู้นล่ะ เพียเป็นแถบเลยพี่น้อง อุ้ย กัดล้มมุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่พี่น้อง พู้นล่ะ มันแล่นนำฮ่องอันรถไถนะครับพี่น้อง พู้น เอ้ย พู้นน่ะ กัดเข่าเขาเจ้ามุ่นอีหลีอยู่พี่น้อง พู้นน่ะ กองจุ่มกุ่มอยู่ มากัดเมื่อคืนนี่ก็มี เมื่อวานก่อนนี่ก็มีครับเนี่ย กัดเมื่อคืนนี่ครับเนี่ย หญ้าเขียวๆ อยู่นั่น หนูหลายกาด เว้ากับเจ้าของนาเพิ่นแล้วครับเมื่อกี้นี่ ย้านเพิ่นหวงนะครับ เพิ่นก็บ่หวงนะครับ เพิ่นว่าใส่โลดว่าซั่นเนาะครับ ใส่เลย ใส่เลยลูก เพิ่นบอกว่าจั่งซี้แหละครับ ไม่หวงหรอก ใส่ไปเลย กัดข้าวเละหมด แกพูดอย่างนี้ก็นี่ครับ เละเบิดเลยครับเนี่ย มันแล่นนำร่องน้ำ เอ้ย ร่องไอ้ฮ่องไถนะครับ พี่น้องนี่ มันกัดเละเบิดทุกคนน่ะ พู้นกัดเวิ้งเข้าไปพู้นน่ะ เอามาใส่ 10 หลังครับพี่น้อง กงห้าหลัง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายไอ้กงให้เบิ่ง สิกลับบ้านแล้วสิค่ำนะครับ สิเข้างานดึกคืนนี้ครับ 2 ทุ่ม ก็ไปเตรียมตัวเตรียมสิไปเฮ็ดงานเบิ่งครับ บางฮ้อยมันกัด โอ้โห มันแล่นนำทางฮ่องไถนะครับนี่ หม่องใดน้ำบ่ท่วมมันก็ข้ามไปกัดได้เนาะครับนี่ ทางนี้มันสูบน้ำใส่เบิดแล้ว เสียงเพิ่นสูบน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสียงดังเล็กน้อยครับพี่น้อง ขอโทษขออภัย พู้น ที่ตะเว็นกำลังตกดิน เบิ่งบรรยากาศไปนำครับพี่น้อง กะกงห้าหลังกะกงเหล็กนะครับ พี่น้องนี่ พู้น พู้น เห็นไกลๆ พู้น ป่าอ้อยพู้นครับพู้น แล้วก็ลงมาเนี่ยป่าข้าว อยู่ป่าข้าวประมาณสองหลังครับพี่น้อง นี่หลังหนึ่งอยู่ซื่อนี่ อีกสามหลังอยู่ป่าอ้อยครับพี่น้อง พู้น เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งป่าอ้อยครับ พู้น ป่าอ้อย ป่าอ้อยฮ้างครับ ป่าอ้อยเก่าเพิ่นบ่ตัดคือจั่งใดนี่ครับนี่ ปล่อยให้ตั้งหลายปีแล้วครับนี่ เพิ่นบ่ตัดนะครับ ป่าอ้อย ตัดก็สงสัยก็รถสิลงบ่ได้คือใดบุครับนี่ มันลมๆ นะครับ ดินมันเป็นจั่งซี้นะครับนี่ บัดนี้มันก็มีน้ำพร้อมนะครับ เพราะถ้าเพิ่นสูบน้ำเข้ามา มันก็เข้าป่าอ้อยนำนะครับ น้ำก็อยู่ในป่าอ้อยนำ พู้น นกบินเป็นฝูงเลยพี่น้อง พู้น เป็นฝูงเลย นกกับพ่อนกเลยครับพี่น้องเอ้ย หลายคัก อุดมสมบูรณ์คักครับพี่น้อง ข้าวเขียวงาม ก็ขออนุญาตขอตัวส่ำนี้นะครับเนาะ ขออนุญาตกลับไปบ้านก่อน กลับไปเตรียมตัวไปเฮ็ดงานครับ เข้าดึกครับคืนนี้ มื้อเช้าถ้ามาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับ ฝากบรรยากาศนำครับคุณ โอเคครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงนี้ครับ มื้อเช้าคอยมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง สำหรับแลงนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ